รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ้ยเค้กอุ้ยเยอะแยะเลย น่ากินจังเลยอะเค้ก
Khongkwan กินเค้กไหม
อุ้ยมุกอันนี้ก็น่ากินอะเค้กอะไรอะ
เค้กมะลิ
เค้กมะลิเหรอ
ใช่
หอมกลิ่นมะลิมากพอดีเลยอ่ะ
หอมเนาะ ลองชิมดู
อันนี้ของมุกลองชิมดูซิ แป้งนิ่มมากแล้วก็หอมมะลิด้วยใครทำอ่ะ
ของโกเบนไง
โกเบน ขายข้าวต้มแห้งอ่ะนะ
ขายข้าวต้มแห้งอะนะ
ไม่ใช่โกเบนบีนทาวอะที่กะตะน่ะ
อ๋อโกเบนบีนทาวที่เขาเป็นนักร้องศิลปินนักร้องที่ร้านตันติเตียมอ่ะนะโหเขาทำเค้กเป็นด้วยหรอ
ใช่
อร่อยมากจริงๆต้องไปหาเขาที่ร้านแล้วล่ะงั้น ไปเลยไหม
ไป
ขออีกคำนึงนะโอเค
คำเดียวนะ
คำเดียวนะโอเค ไปไหม ไป
อีกคำนะอีกคำนะ
คำเดียวนะ
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ไปแน่วันนี้เอางี้ไปเลยไหมดีกว่าไหมไปหาโกเบนกันไป สวัสดีค่ะนี่คือแอด Andaman นะคะวันนี้เรามาแบบ special ค่ะ special ยังไงน่ะเหรอคะวันนี้รายการเราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะที่จะมาทำเค้กให้เราทานกันค่ะ
พอดีมันเป็นช่วงโควิดครับแล้วก็โรงแรมก็ปิด คราวนี้ พนักงานก็ไม่มีอะไรทำก็เลยตัดสินใจว่า อยากจะลองทำเค้กดูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทำไปทำมาก็ พนักงานในโรงแรมบอกว่าอร่อยเป็นเค้กแบบ vanilla base premium นะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของมะลิด้วย ครับ jasmine ครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตการทำเค้กนะครับหรือว่า Bean Town เค้กของผมนี่เองนะครับเค้กของผมนะครับจะเป็นเค้กแบบ สไตล์แบบหอมเป็นคล้ายๆกับกลิ่นขนมไทยนะครับก็จะมีกลิ่นของมะลิแล้วก็ใบเตยที่แบบว่าสกัดสดเลยแล้วก็จะมีมะพร้าวด้วยนะครับ
บีนทาวเค้กหรือเค้กมะลิของคุณเบนซ์จะมีส่วนผสมอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีนะครับไข่แดง5ฟองนะครับไอซิ่งนะครับ75กรัมนะครับแล้วก็แป้งเค้กไซรัป โยเกิร์ตนะครับแล้วก็เนยนมสดน้ำมันพืชแล้วก็ กลิ่นวานิลาครับ อันดับแรกนะครับไข่แดง 5 ฟองนะครับเราจะตีให้เข้ากับ ไอซิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับคนให้เข้ากัน อันดับต่อไปก็แป้งเค้กนะครับ125 มิลลิกรัม แล้วก็เป็นกลิ่นมะลิด้วยต่อไปนะครับ จะใส่ไซรัป 37 กรัมอันนี้ผมบอกสูตรหมดเลยป่ะเนี่ย ทำทุกอย่างก็ต้องทำด้วยใจนะครับทำดนตรีหรือว่าทำ ศิลปะอะไรทั้งสิ้นทำเค้กก็ต้องทำด้วยใจเหมือนกัน อันดับต่อไปโยเกิร์ตนะครับ25 กรัม สูตรกว่าจะได้ เค้ก ก้อนนี้นะครับผมปรับมาประมาณ50 ก้อน นะครับก็ช่วงโควิดนี่แหละวันละ3ก้อนวันละ3ก้อนจะรู้เลยว่า วันไหนอร่อยไม่อร่อยถ้าแบบเริ่มอร่อยเนี่ยคนก็จะไลน์มาในกลุ่มไลน์แล้วก็มานั่งรอกันถ้าวันไหนไม่อร่อยก็คือเค้กก็ตั้งไว้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเค้กของเราเนี่ยมันจะแบบว่าความนิ่มตรงกลางมันจะพอดีมากต้องเวลากินเย็นๆเนี่ยอร่อย แต่กี้เราใส่เนยลงไปนะครับ25 กรัม ต่อไปนมสด คราวนี้การเลือกยี่ห้อนมเนี่ยก็สำคัญมากเหมือนกันว่าสมมติเราเลือกยี่ห้อหนึ่งหรืออีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันก็ต่างกันแล้ว ทำไมถึงชื่อ Beantown Cake นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเริ่มเล่นดนตรีตอนที่อยู่บอสตันบอสตันก็คือชื่อว่า Beantown แล้วก็คอนเซ็ปต์มันคือถั่วเหมือนกับ การทดลองอะไรหลายๆอย่างในดนตรีของผมหรือว่าในเค้กเนี่ยเผื่อที่จะไปแบบปลูกเมล็ด inspiration บางอย่างแรงบันดาลใจให้กับ คุณนะครับก็ต่อไปก็คือน้ำมันพืช25 กรัม จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะสำหรับการตีแป้ง ต่อไปก็คือ กลิ่นวานิลาพรีเมียม 1 ช้อนชา นี่ฮะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วขั้นตอนแรก คราวนี้ก็จะมาทำครีมนะครับเราก็จะเอาไข่ขาวนะครับ5ฟองก็ไอที่เรา เอามาตีเป็นตัวแป้งเค้กนี่แหละเอาไข่ขาวนะครับ5ฟองเทลงไป นี้แล้วก็ ไอซิ่ง75 กรัมกับทาทา ครึ่งช้อนชานะครับ ความพยายามสูงมากอยากจะให้ มันออกมาเป๊ะ แล้วก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไปในนี้นะครับ เข้าไปในแป้งเค้ก หอมกลิ่นมะลิละส่วนผสมลับของเรา โอเคขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอาไป อบเค้กนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะตีครีมก็จะเอาเนยจืดนะครับ115 กรัมนะครับ ลงไปก่อน โอเคแล้วก็ต่อไปครีม น้ำตาลไอซิ่งนะครับ 47.5 กรัมอันนี้สูตรผมนะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่าทำไมผมถึงอยู่ดีๆมาทำเค้กนะครับเพราะว่า ผมจะบอกว่า มันช่วยผมทำเพลง ครับ งงเหมือนกันใช่ไหมว่าช่วยยังไงมันก็คือ เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับทำเค้กเนี่ยมันมีขั้นมีตอนมีส่วนผสมก็มีเพลงเหมือนเพลงเพลงหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ วิปปิ้งครีม ครึ่งถ้วย หอมมันมาก ผมบอกแล้วนะครับใคร ที่ดูอยู่ที่บ้านตอนนี้ ต้องอยากลองแน่นอน เล่นใหญ่ แล้วก็ เกลือวานิลา แล้วก็มะลินะครับ เกลือ1กรัมวานิลา1ช้อนแล้วก็ มะลิสกัด ส่วนผสมพิเศษของเรา อยากจะให้แม่ทุกคนได้กินนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีจัดกิจกรรมใน Facebook หรือว่าใน IG ตลอดนะครับเพื่อแจกเค้กเพราะว่าอยากให้แม่ทุกคนได้กินจริงๆ เพราะไอเดียทุกอย่างเริ่มมาจากวันแม่ เพราะผมคิดว่าเวลาคนหนึ่งเหนื่อยๆมาหรือว่า ท้อมาในชีวิตอาจจะเพราะโควิดหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยได้กินเค้กเข้าไปหนึ่งก้อนกับนมอย่างเงี้ยมันฟิน แค่นั้นเอง แจ๊สฮอป โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาที่เราตีเนี่ยไปอบนะครับอบ 20 นาทีแล้วก็ 180 เซลเซียส ต้องห้าม 185 หรือว่าห้าม 175 นะครับเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าการทำเบเกอรี่เนี่ยจริงๆมันซับซ้อนมากมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยอ่านหนังสือจนปวดหัวหมดเลย นะครับ ก็ ถ้าเกิด 170 ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง185 ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสูตรเค้กผมเนี่ยผมให้เลยโดยที่ไม่ได้คิดเงินเลยนะครับ 180 เซลเซียส นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมมาก <laughs> ก็เวลาอบเสร็จแล้วมันก็จะมีข้างบนตรงนี้มันต้องปาดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าถึงขั้นตอนปาด ก็คือก่อนที่เราจะทำใส่ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย เราต้อง ทำตัวเบสเค้กตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 ก้อนนะครับก็ จนได้แบบความนิ่มแบบพอดีเห็นไหม แม่ของมาเรียมชอบมากถ่ายคลิปมาดูด้วยผมก็โอ้ ตื้นตันใจต่อไปเราจะ ปาดครีมนะครับ หอมมะลิมากเลยอ่ะภาษาใต้เรียกว่าหอมอย่างแรงนี้ อยากให้ทุกคนได้ แบบว่า ลองทานดูนะครับ ก็ ผมทำไว้3ชั้นเพื่อที่จะ สอดไส้ นะครับ ก็คือจะมีครีมอยู่2ชั้นนะครับในเค้ก มันจะได้รู้สึกว่า มันชุ่มมันชุ่ม ปาดเข้าไปเยอะๆเลยไม่เป็นไร ดีให้คนกินได้กินเยอะๆ โอเคนี่ก็คือชั้นแรกนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป ใครที่ดูผ่านช่อง NBT นะครับ ถ้า ส่งข้อความเข้ามาใน IG ผมนะครับผมส่งเค้กไปให้เลยที่บ้าน นอกจากถ้าอยู่ต่างประเทศผมส่งไปไม่ได้นะครับ โอเคนี่ก็คือ layer ที่2แล้วก็ layer ที่3คราวนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครที่สั่งเค้กไปนะครับ แล้ว มันรู้สึกว่าเบี้ยวๆหน่อยก็คือได้กินที่ผมปาดละ ปิ้งด้วยความช่วยเหลือของพนักงานของผมนะครับก็ปาดมาจน เรียบเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการแต่งหน้าคราวนี้ ผมก็เลือกว่าอะไรเข้ากับมะลิ ครับ หลายคนเขาบอกว่าไม่เคยกินเลยเค้กมะลิเป็นยังไงผมอยากให้ลองนะครับ ทองหยอดนะครับ เอาแต่งหน้าเข้าไปหรือถ้าเราอยากจะลองหน้าอื่นนะครับก็ได้ก็ใส่มะพร้าวเข้าไปแต่อันนี้ผมโชว์ให้ดูว่าเค้กมะลิ signature เป็นยังไง ครับ แล้วก็มี แก้วมังกร เข้าไป วางอย่างนี้เก๋ๆสไตล์เกาหลีเอาแบบเรียบง่าย และแล้วนะครับเค้กมะลิในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็เป็น vanilla base cake ก็ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับก่อนที่จะได้ทานนะก็แช่ตู้เย็นประมาณ2ชั่วโมงให้มันแข็งแล้วมันจะนิ่มพอดีถ้าเกิดมันไม่แข็งมันจะ เหมือนกับมันจะไม่มีเอกลักษณ์ของผมนะครับก็อยากจะให้คุณแม่ทุกคนหรือว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยได้ทานเค้กมะลิก้อนนี้ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมประดิษฐ์มาจากแบบความคิดดนตรีความคิดแจ๊สนะครับผสมกับฮิปฮอป เป็นเค้กก้อนนี้นะครับเค้กมะลิบีนทาวเค้กให้กับแม่ของทุกคน แม่ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันใกล้วันแม่พอดีก็เลยแบบว่า อยากจะทำเค้กขึ้นมาเพื่อเซอร์ไพรส์แม่ตัวเองก็คือไปเอาสูตรที่แม่เคยทำเบเกอรี่มาสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนแม่เคยเปิดร้านเบเกอรี่ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆครับปรับไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีก็50ก้อนแล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าโอเค เราต้องทำเนื้อแป้งเนี่ยให้มันดีให้มันแบบชุ่มแล้วก็นุ่มพอดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมมะลิเข้าไป ให้มันเป็นเหมือนเค้กแบบรสชาติไทยแบบใหม่ครับก็ติดต่อทาง Instagram ได้เลยนะครับ Instagram ของผม Benz Beantown นะครับจะส่วนใหญ่โพสต์เกี่ยวกับดนตรีแต่ว่ามีเขียนอยู่ว่าสั่งเค้กมะลิทางนี้ได้เลย ครับแล้วก็ตามแฟนเพจของผมได้ที่ Facebook นะครับ Benz Beantown เหมือนกัน ก็จะมีกิจกรรมไปช่วยคนแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็อัลบั้มที่กำลังจะออกด้วยครับ ครับก็อยากจะเอาไปมอบให้กับหมู่บ้านชาวประมงที่ราไวย์ ก็เลยจะไปกับเพื่อนๆผมกลุ่ม Green Heart นะครับ เอาไปแจกกันครับรู้สึกว่าอยากเอาเค้กให้เขากินอะ แค่นั้นเลยแล้วก็ผมก็แจกทุกคนที่หาดกะตะแล้วอย่างเงี้ยเขาก็มี feedback ที่ดีผมรู้สึกว่าถ้าเขาได้ลองกินเค้กของผมอาจจะอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ สองก็คือ อยากจะเอาขนมไปแจกเด็กๆที่นั่นด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยรวมตัวกับเพื่อนๆกลุ่ม Green Heart ที่แบบออกไปทำเพื่อสังคมเงี้ยครับไปดูว่าเขาได้ผลกระทบ อะไรบ้างจากโควิดอย่างเงี้ยเพราะทุกคนโดนผลกระทบหมด ผมก็จะได้ไปเห็นด้วย
การเดินทางของเค้กมะลิ มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ชุมชนชาวไทยใหม่ราวัย วันนี้มีเด็กๆมารอรับเค้กเต็มศาลาของหมู่บ้านเลยค่ะ ขนมและบีนทาวเค้กมาถึงพร้อมกับกลุ่ม Green Heart คนรุ่นใหม่ ที่รวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม วันนี้มารวมตัวกันเพื่อส่งความสุข ส่งความอิ่มท้องให้กับน้องๆที่นี่ค่ะ
อ๋อก็วันนี้มาถึงราไวย์แล้วนะครับวันนี้เราก็จะเอาขนมนะครับมาแจกให้กับพี่ๆน้องๆนะครับชาวราไวย์วันนี้เพื่อมอบรอยยิ้มนะครับ นี่ก็คือพี่จรูนนะครับคนที่ ช่วยนำโปรเจกต์นี้ให้วันนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้พอดีนัดชาวบ้านญาติพี่น้องในหมู่บ้านก็เลยมาต้อนรับโกเบน
โอ้ครับ
ในสถานที่ตรงนี้
ครับ
แต่เห็นว่าโกเบนจะมาแจกขนม
แจกขนมกับเค้ก
เด็กๆครับ
ครับผม ก็โกนี้แปลว่าพี่นะครับ
ครับ
ภาษาภูเก็ต <laughs> ก็มีขนมนะครับผมกับเพื่อนๆกลุ่ม
ครับ
Green Heart วันนี้จะมาแจกขนมแล้วก็เค้กนะครับให้พี่ๆหน้าตาดีทุกคนนะครับ จริงๆแล้วเราอยากจะไปดูทุกชุมชนที่ภูเก็ตนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างผลกระทบจากโควิดอะไรเงี้ยก็รวบรวมเพื่อนๆที่แบบว่า เท่าที่แบบว่าจะช่วยได้อย่างเงี้ย เราก็อยากจะมาดูหน้าตาพวกเขาว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยพูดคุย ครับแล้วก็จริงๆแล้วหาดราไวย์เป็นหาดที่สวยมากหาดหนึ่งนะแล้วก็คนไทยกับคนภูเก็ตชอบมาเที่ยวหาดนี้ เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็มาบ่อยอยู่ แล้วก็มันอยู่ใกล้แหลมพรหมเทพด้วยนะครับมันใกล้แหลมพรหมเทพเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบ environment ที่หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆเหมือนที่ท่องเที่ยวหลักในภูเก็ตนะครับก็ต้องมาดู ก็มีขนมมากมายนะครับที่มาแจกวันนี้ ก็ชุมชนชาวประมงเนี่ยก็อยู่ในภูเก็ตมานานนะครับ ถ้าเกิดมีชุมชนไหนหรือว่าใครที่มีไอเดียอยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนก็บอกมาได้เราจะไปได้เท่าที่เราไปได้ ที่สำคัญก็คือจะมาแจกเค้กมะลินั่นเองนะครับให้พวกป้าๆ ได้กินนะครับดูเค้กมะลิเย็นๆแช่น้ำแข็งแห้งมานะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะชอบกันไหมเค้กมะลิของผม กินเลยนะกินเลยต้องกินเลย อ่ะ อันนี้เป็นเค้กที่เราทำกันวันนี้ตอนเช้านะครับ เป็นเค้กวันแม่นะเค้กมะลิ ให้แม่ๆทุกคนได้กิน ก็เป็นบีนทาวเค้กนะครับให้แม่ทุกคนสู้ชีวิต อ่ะ เอาใบเตยหรือว่ามะลิครับ เอามะลิเหรอเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับเอาคนละชิ้นคนละชิ้นต้องทานเลยนะเดี๋ยวมันไม่เย็นมันต้องชิมตอน โอเค นะครับ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังแจกขนมและเค้กอยู่นั้น ก็มีป้าคนหนึ่งบอกว่า วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ทุกคนจึงช่วยกันร้องเพลงวันเกิดให้กับป้าค่ะ วันเกิดปีนี้มีเพื่อนมาเยอะเลยนะคะ ขอให้ป้ามีความสุข และอย่าลืมส่งความสุขกลับมายังกลุ่ม Green Heart ด้วยนะคะ การให้ที่ได้รับการเซอร์ไพรส์กลับ คงเป็นอีกหนึ่งความทรงจำและพลังในการทำดีเพื่อสังคมต่อไปของกลุ่ม Green Heart ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดจริงไหม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ครับก็วันนี้นะครับก็รู้สึกตื้นตันมากนะครับที่ได้มาแบบว่าแจกขนมกับแจกเค้กก็ มีวันเกิดพี่คนนึงด้วยก็เขาก็ร้องไห้เลยอะไรเงี้ยก็ อาจจะเป็นเพราะว่าซึ้งในสิ่งที่เราทำหรือว่าอาจจะเค้กอร่อยเค้กอร่อย น่าจะเค้กอร่อยมากกว่า <laughs> ก็ถ้าใครนะครับว่างอยู่ภูเก็ตก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับ กับกลุ่มพวกเรา Green Heart เราก็ทำทุกเดือนอยู่แล้ว หรือว่าถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรอยากจะเสนอให้เราช่วยอย่างเงี้ยเราก็ทำตามกำลังนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่เห็นเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยวันนี้ได้มามีเพิ่งรู้ว่ามีพี่ท่านหนึ่งเป็นวันเจ้าของวันเกิดเนี่ยแล้วก็พอดีว่ามีเค้กมาเขาก็น้ำตาไหลเลยเขาดีใจมากเราก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะคะ ใช่เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาพอดีเลยก็ดีใจมากค่ะ
คือวันนี้ดีใจมากนะคะที่แบบทุกคนมาแบบว่ามารับขนมที่พวกเราแจกกัน ยังไงก็ติดตามกลุ่มของพวกเราได้นะคะ Green Heart ภูเก็ตค่ะ เราจะมีกิจกรรมดีๆ เรื่อยๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
วันนี้รู้สึกดีครับมาเจอน้องๆแถวหาดระบายครับ เราเป็นกลุ่ม Green Heart ที่อยากทำดีสำหรับภูเก็ตอยากจะมีการพัฒนาภูเก็ตครับ ก็คือที่เราเห็นว่าเรามีใจเดียวใจเขียวใจดีสำหรับหาดนี้ครับ แล้วก็เราพัฒนาเราไปเก็บหาดเราไปเก็บขยะแถวหาดนี้ ดูไว้ว่าวันหน้าเนี่ยตอนท่องเที่ยวเขามาเขากลับมานี้หาดมันจะได้สะอาดให้คนยังมากลับมาเหมือนกันครับ
จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการทำเค้กให้กับแม่ในวันแม่ กลายมาเป็นบีนทาวเค้กหรือเค้กมะลิ ที่พร้อมส่งตรงถึงมือนักชิมเค้ก ใครอยากชิมเค้กคุณเบนก็อย่าลืม follow IG หรือเพจ Facebook Benz Beantown และทักกันไปได้นะคะว่าอยากลองชิมเค้กมะลิ by คุณเบนดูบ้าง คุณอาจเป็นผู้โชคดีได้รับเค้กอร่อยๆจากคุณ Benz BeanTown ก็ได้ค่ะ
ค่ะพวกเราก็กลุ่ม Green Heart นะคะ อยากจะฝากเชิญชวนทุกคนเข้าร่วมโครงการของเราที่มีอีกมากมายหลายโครงการเลยนะคะ ในอนาคตนะคะ ฝากติดตามกลุ่มพวกเราติดตามกิจกรรมดีๆของพวกเราด้วยนะคะ แล้วมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าขวัญจะชวนไปฟังเพลงแจ๊สคลาสสิกจากคุณเบนซ์ไปติดตามเส้นทางการเป็นศิลปินภูเก็ต ความลงตัวของแจ๊สและฮิปฮอป รวมทั้งตามกลุ่ม Green Heart ไปทำความสะอาดชายหาดสำหรับใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม Green Heart ก็เช็คตารางกิจกรรมได้ค่ะ ว่างเมื่อไหร่ก็มาทำความดีกับกลุ่ม Green Heart และ Benz BeanTown ได้ สวัสดีค่ะ
เกินจะทนไหว เกินจะทนไหว